ในเทศกาลที่ จบลงหรือว่าสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดี นะครับแล้วก็มีสิ่งที่ประทับใจความจิตใจขอบคุณมากเลยครับ
เป็นพี่น้องที่มาจากสปป.ลาวนะคะ
อ๋อ
ที่มาร่วมด้วย
ขอบพระคุณมากนะครับศรัทธามหาชนครับไม่มีเฉพาะเพียงในเมืองไทย นะครับต่างประเทศพี่น้องจากสปป.ลาวนะครับ มาถ่ายภาพ เราด้วยนะครับ จะร่วมบริจาคนะครับ ทางคณะ ผู้จัดการนะครับก็รอท่านอยู่ข้างในนะครับทางเชิญชวน ครับทางประสงค์ของท่านบนเวทีตอนนี้ก็ยืนเข้าแถวเพื่อที่จะ รอส่งพี่น้องญาติโยม นะครับกลับด้วยความสวัสดิภาพ นะครับตอนนี้ ดูในภาพแล้วนะครับขบวนก็ กำลังจะเคลื่อนแล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็ทางพุทธศาสนิกชนก็เริ่มลงบันไดมาจะไปรอส่งกันที่ด้านล่างด้วยนะคะ
เป็นข่าวดีนะครับ เรียนเชิญน้องๆหรือว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นจิตอาสา ด้วยการร่วมมือกันนะครับเก็บขยะเก็บเศษต่างๆนะครับลงถุงดำให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะร่วมกันทำความสะอาดนะครับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับแม่สีดา เดินทางมาจากจังหวัดเลยขอให้ไปที่รถด้วยนะครับตอนนี้นะครับ รถกำลังรออยู่นะครับแม่สีดานะครับทราบแล้วเชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ ส่วนท่านที่ลืมโทรศัพท์มือถือในห้องน้ำหญิงนะคะเป็นโทรศัพท์ iPhone สามารถรับได้ที่การเงินนะคะทางเจ้าหน้าที่การเงินเก็บเอาไว้ให้อยู่นะคะ ท่านเจ้าของโทรศัพท์มือถือ iPhone ที่ลืมเอาไว้ในห้องน้ำหญิงนะคะก็มารับได้ที่เจ้าหน้าที่การเงินค่ะ
ขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์คูณโทขันด้วยนะครับผู้ที่ดูแลพิธีกรมาโดยตลอดนะครับกับงานพิธีบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ
ค่ะคุณเจริญคะตอนนี้ขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วนะคะ ถ้าที่ดูจากภาพค่ะ
ก็จะนำโดยนะครับพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธาจารย์นะครับเจ้า ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9วัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับตามด้วยพระเถรานุเถระนะครับมีเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น และก็มีท่านประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
ค่ะ
ตามด้วย ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์นะครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลนะครับ และก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับ สำหรับพระคุณเจ้านะครับที่นำ สรีระสังขารของท่านไปนั้นจะเป็นพระเถระจำนวน10 รูปนะครับ มีท่านผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านกำธรถาวรสถิตนะครับ ที่อยู่ในขบวนนะครับ
ถ้าหากว่ามีเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะรูปปั้นที่ปั้นโดยประติมากรระดับโลกโดยอาจารย์สันตินะคะซึ่งตั้งอยู่ข้างบนยังไงแล้วขอความกรุณาขอแรงนะคะจะได้อัญเชิญไปร่วมกับขบวนเลยค่ะขอความกรุณาเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะอัญเชิญรูปปั้นหลวงพ่อคูณอยู่บนเวทีนะคะซึ่งตอนนี้อาจารย์สันติยืนรออยู่ด้านหลังแล้วนะคะจะได้นำรูปปั้นนี้ไปที่คณะแพทยศาสตร์ด้วยค่ะ
ขอ อนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ มีแม่ชีพัชรีหอมจันทร์นะครับ บอกว่ามี ซีดีนะครับไพโอเนียนะครับ DVD นะครับที่ต้องการจะจำหน่ายเนี่ยนะครับบอกว่าเพื่อที่จะ นำเงินไปเป็นค่ารถกลับเชียงใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับท่านไหนที่สนใจลองมาดูได้นะครับที่ โพเดียมของพิธีกรนะครับอยู่ด้านในนี่แหละนะครับเชิญมาดูได้เลยนะครับหากว่าสนใจก็เชิญนะครับ
โอ้คนมันอยู่นี่หมดเว้ย
ถ้าท่านมองจากจอจะเห็นนะคะว่าเริ่มที่จะตั้งแถวนะคะ มีสามเณรจำนวน 109 รูปที่บรรพชาเมื่อเช้านี้รอส่งท่าน สรีระของหลวงพ่อคูณนะคะ
ครับ ดูภาพแล้วนะครับเป็น ภาพที่